ว่านทิพเนตร ปีนี้ก็ออกดอกมาให้ชมอีกแล้วนะครับ เขาก็จะออกดอกช่วงหน้าฝนนะครับ จะมีดอกออกมาก่อนที่จะเป็นต้นนะครับ เมื่อดอกเขาร่วงโรยหมดแล้วใบก็ถึงจะขึ้นมา แทนตรง แถวที่มีดอกนะครับ ดอกก็จะสวยเหมือนกล้วยไม้ครับแต่ว่ากลีบก็จะบางๆกว่า ก็มีอยู่กระถางเดียวนะครับ ยังไม่ได้ขยับขยาย ต้นจะสูงแล้วใบคล้ายๆว่านนกคุ้มนะครับแต่นกคุ้มก็ลายเขาจะเยอะกว่า นี่ครับ ถ้าหัวเขาสมบูรณ์ก็ถึงจะมีดอกนะครับ ถ้าหัวเขาเล็กๆก็จะ ยังไม่มีดอกให้เชยชมนะครับ ก็จะเป็นต้นออกมาก่อน นี่ก็เป็นกระถางต้นแม่เขานะครับ จะเป็นต้นใหญ่แล้ว ทุกๆปีช่วงหน้าฝนก็จะ มีดอกมาให้ชมอย่างนี้นะครับ ทุกๆปี ก็เป็น ต้นไม้ที่ดอกสวยดีนะครับ ก็จะบานในช่วงเช้าๆนะครับ เป็นต้นว่านทิพเนตรที่มีสรรพคุณทางยานะครับ ในการรักษาดวงตาแต่ก็ต้องใช้ให้ถูกวิธีนะครับ อันนี้ผมว่าปลูกเน้นไปทางด้านทางสวยงามนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองดมกลิ่นดูนี่ว่าจะมีกลิ่นไหมเนี่ย ไม่มีกลิ่นนะครับ โอเคครับ